Love you, love you so much, love you.
ฮัลโหล วันนี้กลับมาเจอกับวิคกี้อีกแล้ว วันนี้วิคกี้มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเป็นการบำรุงผิว วันนี้เราจะแต่งหน้า ต่อไปเราจะแต่งหน้าแบบสวยๆ ออกไปเที่ยวกัน แต่ก่อนที่เราจะแต่งหน้าให้สวยได้เราต้องบำรุงผิวให้สวยก่อน แล้วเครื่องสำอางที่ลงมาบนใบหน้าก็จะสวยตามไปด้วยนะคะ วิคกี้จะเริ่มจาก Asni Vitalizing Toning Essence ตัวนี้นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้สำลีนะ หยดลงบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ แปะบนที่ฝ่ามือแล้วก็แตะลงที่ใบหน้าเบาๆ เพื่อเป็นการเตรียมผิวสำหรับการบำรุงขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อไปวิคกี้จะใช้ Corrective Serum ตัวนี้นะคะ เล็กน้อยเท่านี้เองนะคะ แล้วก็แตะไปให้ทั่วใบหน้า แค่นิดเดียวเองนะ ใช้แล้วก็ทั่วใบหน้าแล้ว ต่อไปจะเป็น Triple White Serum ค่ะ นิดเดียวอีกเหมือนกัน แค่หนึ่งกดนะคะ ก็แตะให้ทั่วใบหน้า เสร็จแล้วก็ตามด้วย Lip Treatment ค่ะ เท่านี้ใบหน้าของเราก็บำรุง พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปของการแต่งหน้าแล้วค่ะ
Love you, love you so much. Love you, love you so much. Love you, love you, I love you. Love.